สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ฟ้าพิม ชาแนลค่ะ วันนี้พิมจะพาเพื่อนๆมารู้จักกับสมุนไพรใกล้ตัว ที่เรานำใบของเขามาใช้ปรุงอาหาร มาทำขนม มาแต่งสีแต่งกลิ่น หรือแม้แต่มาใส่กาน้ำร้อน ต้มน้ำร้อนเพื่อชงกาแฟ หรือเพื่อดื่มนะคะ นั่นก็คือต้นเตยหรือเตยหอมนั่นเองนะคะเพื่อนๆ ใบเตยเป็นสมุนไพรไทยที่มีมาแต่โบราณ เป็นที่รู้จักกันดี มีปลูกหลากหลายประเทศทั่วโลกนะคะ ในประเทศไทยมีปลูกหลายสายพันธุ์เลยล่ะค่ะ มีประโยชน์และสรรพคุณทางยาหลายอย่าง ใช้ทำเครื่องดื่มต่างๆ และนำมาใช้ผสมอาหาร แต่งกลิ่น เพิ่มสีอาหารเมนูต่างๆ ได้หลายเมนูเลยนะคะด้วยคุณสมบัติที่โดดเด่นในเรื่องของกลิ่น ทำให้คนโบราณนิยมนำใบเตยหอมมาใช้ประกอบอาหาร เช่น ทำขนมหรือเครื่องดื่ม รวมทั้งนำสีเขียวที่ได้จากส่วนของใบ ไปแต่งสีอาหารให้ดูน่ารับประทาน นอกเหนือจากใบแล้ว ส่วนต้น ส่วนรากของใบเตยก็มีประโยชน์ไม่แพ้กันเลยนะคะเพื่อนๆ เรามารู้จักต้นเตยกันเลยนะคะ ลักษณะของใบเตย แตกออกเป็นใบเดี่ยวด้านข้างรอบลำต้นนะคะ และเรียงสลับวนเป็นเกลียวขึ้นตามความสูงของลำต้นจนถึงขอด ใบมีลักษณะเรียวยาวเป็นรูปดาบ ปลายใบแหลม สีเขียวสด ใบชูเฉียง แนบไปกับลำต้นนะคะเพื่อนๆ ส่วนลักษณะของลำต้นจะโผล่ขึ้นมาจากดิน โคนลำต้นแตกรากแขนงออกเป็นรากค้ำจุน หรือที่เรียกว่ารากอากาศนะคะ ลำต้นสามารถแตกหน่อเป็นต้นใหม่ได้ ทำให้มองเห็นเป็นกอ หรือเป็นพุ่มที่รวมความสูงของใบแล้ว สามารถสูงได้มากกว่า หนึ่ง เมตรนะคะเพื่อนๆ และต้นเตยหอมที่พิมพ์นำมาเสนอในวันนี้เป็นต้นเตยที่อยู่แดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะเพื่อนๆ เพราะที่นี่เป็นตึกอาคารส่วนใหญ่ก็เลยไม่มีร่มเงาให้เขาอยู่นะคะ ใบของเขาก็เลยไม่เขียวเข้มเท่าที่ควร และจะเป็นลักษณะใบสั้นนะคะ และต้นของเขาก็จะเป็นแบบสูงชะลูดนะคะเพื่อนๆ และมีการใช้งานบ่อยนะคะ เท่าที่เห็นในภาพนะคะ ก็คือมีการตัดใบไปประกอบอาหารนะคะ ไปใส่กาน้ำร้อนบ่อยๆนะคะ ดังที่เพื่อนๆเห็นในภาพนะคะ แผ่นใบและขอบใบของเขาจะเรียบ แผ่นใบด้านล่างมีสีจางกว่าด้านบนนะคะ มีเส้นกลางใบลึกเป็นแอ่งตื้นๆตรงกลาง ใบนี้ส่งกลิ่นหอมตลอดเวลาเลยล่ะค่ะ เพราะเขามีน้ำมันหอมระเหยในตัวนะคะเพื่อนๆส่วนการขยายพันธุ์ของเตยหอมทำได้โดยการปักชำลำต้น หรือกิ่งแขนงที่แยกมาจากต้นแม่นะคะ โดยชำลงในดินที่ชุ่มน้ำ ถ้าชำในดินที่แห้ง ต้องรดน้ำให้ชุ่มชื้นตลอดเวลานะคะ แนะนำให้รดน้ำเช้าเย็นเลยนะคะเพื่อนๆ เพราะเตยเป็นพืชที่ชอบน้ำ และเป็นพืชที่ชอบแสงแดดรำไร แต่เขาก็ทนต่อแสงแดดจัดได้เหมือนกันนะคะ ดินที่ใช้ปลูกต้นนี้พิมพ์ใช้ดินเกษตรที่ซื้อจากร้านขายต้นไม้ทั่วไปนะคะ ผสมกับปุ๋ยคอกในอัตราสองต่อหนึ่งนะคะเพื่อนๆ ส่วนการให้ปุ๋ยพิมพ์ก็ให้ปุ๋ยหมักหรือปุ๋ยคอกประมาณเดือนละหนึ่งครั้งนะคะเพื่อนๆ เรียกได้ว่าเตยหอมเป็นอีกหนึ่งพืชที่ดูแลไม่ยากเลยนะคะ แต่ถ้าเราปลูกเพื่อขายหรือปลูกในแปลงให้ปรับพื้นที่ให้โล่ง ไม่ควรให้มีวัชพืชขึ้นปกคลุมนะคะ เพราะจะทำให้ต้นเจริญเติบโตช้า และใบไม่สวยนั่นเองนะคะเพื่อนๆ และปลูกไปได้ประมาณ หก เดือนก็เริ่มเก็บผลผลิตได้นะคะ โดยใช้มีดคมๆตัดหนึ่งยอดไม่ต้องเสียดายยอดนะคะ เพราะหนึ่งยอดที่ตัดไปเขาจะแตกออกมาอีก สามถึงห้า ยอดเลยล่ะค่ะเพื่อนๆและเมื่อเตยหอมอายุประมาณ สอง ปี ต้องทำการเพาะชำใหม่นะคะ เพราะต้นเตยจะสูงขึ้นเหมือนดังที่เพื่อนๆเห็นในภาพนะคะ ทำให้รากเตยลอยและล้ม ดูแลรักษายาก และเป็นที่สะสมของเชื้อโรคได้ง่ายนะคะ ซึ่งต้นนี้ก็ได้เวลาที่พิมพ์จะตัดเข้ามาปักชำใหม่เพื่อขยายพันธุ์ต่อไปแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ ชอบกันบ้างไหมคะต้นเตยหรือต้นเตยหอม ใบของเขานอกจากจะมีคุณค่าทางโภชนาการมากมายแล้ว ยังสามารถนำมาวางในห้องน้ำหรือห้องรับแขกเพื่อให้อากาศมีกลิ่นหอมได้ด้วยนะคะ พิมพ์หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะ เจอกันใหม่กับสาระดีๆในคลิปต่อๆไปนะคะเพื่อนๆ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ